โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาพบกันเป็นครั้งแรกนะครับ ในรายการ PES THAI FIFA ครับครั้งที่หนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาถึงคู่ชิงชนะเลิศแล้วนะครับ วันนี้คู่ชิงชนะเลิศของเราเป็นทีมปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ เจอกับอาร์เซนอลนะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ เป็นทางด้านซูเปอร์อาดาหกหกนะครับ เป็นผู้เล่นนะครับ ส่วนทางด้านขวาทีมอาร์เซนอลนะครับ user อ่านภัสโสนภัสโตนะครับ มาอยู่ในทางอาร์เซนอลทางขวามือนะครับเอาละครับ วันนี้มีผมครับเอลเปอร์แล้วก็คุณคิมมี่นะครับรับหน้าที่บรรยายนะครับ
ครับผม
วันนี้เราจะมาถามความรู้สึกของทางด้านซ้ายก่อนนะครับซุปเปอร์อาดาหกหกนะครับ
ครับผม
ว่าเขามีทีเด็ดทีขาดอะไรครับ ที่จะพิชิตคู่แข่งนะครับเอาละครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
อ่าแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ครับผมชื่อจอห์นครับผมซูเปอร์ดาวหกครับผม
ครับคำถามแรก
เล่นทีมปารีสครับ
ครับคำถามแรกที่จะถามเลยครับ
ครับผม
คุณมีทีเด็ดอะไรครับที่คุณจะชนะคู่ต่อสู้ได้ในวันนี้ครับ
ครับ มีนักเตะไทยลีกที่ผมชื่นชอบครับผม
อ่าเน้น
เดี๋ยวลองคอยดูทีเด็ดตัวนี้แล้วกัน
คิดว่านักเตะไทยจะล้มยุโรปได้เหรอครับ
ครับผมเยอะแยะครับผม
<laughs> โอเคคุณจิมมี่ถามต่อเลยครับจิมมี่ถามอีกท่านเลยครับ
ครับอีกท่านหนึ่งนะเป็นอาร์เซนอลนะครับ ที่วันนี้ที่มาลงแข่งนะครับที่ได้เข้ารอบชิงมาตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหมคำถามแรกถามตัวก่อนแล้วว่าตื่นเต้นหรือเปล่าครับ
เฉยๆครับ
เอ้ยนี่เหมือน ตัดไม้ข่มน้ำกันหรือเปล่าแต่ว่าเฉยๆนะฮะวันนี้อาร์เซนอลครับเหมือนกันคำถามเดียวกันครับมีทีเด็ดหรือเปล่าครับในการเอาชนะเพื่อนที่เล่นปารีสในวันนี้
อ่า ไม่มีครับอุดอย่างเดียว
โอเคแล้วคิดว่านักกลัวไหมกับนักเตะไทยลีกพื้นๆที่บวกสองอะไรเงี้ยกลัวไหม
ไม่กลัวครับเฉยๆฮะ
อ๋อประมาณว่าเราชิวๆเล่นไปยังไงก็ชนะว่างั้น
ฮะ กลัวอีบาอย่างเดียวครับ
เอ้ยไม่เป็นไรครับเรามีอะไรเราข่มไปก่อนเลยเริ่มเกมเราข่มได้นะฮะ เอออย่าไปกลัวเขาอย่าไปกลัวเขา เชื่อว่าสนุกกันแน่ครับรอบชิงรอบนี้
โอเคครับ งั้นมีอะไรจะฝากอะไรไหมครับ คุณซุปเปอร์อาดาครับท่านแรกครับ ฝากถึงคู่ต่อสู้ครับ
ครับผมกลัวจนเยี่ยวจะแตกแล้วครับเนี่ย
เอ้ย
<laughs> โอเคครับ แล้วคุณณภัทรนะครับ มีอะไรจะฝากถึงซุปเปอร์อาดาบ้างครับ
เฉยๆครับ
โอ้โห
เฉยเฉยเขาบอกเดี๋ยวสร้างห้องน้ำรอครับอย่างนี้
ที่นัดชิงนะครับมันเฉยทั้งคู่เลยครับ
<laughs>
มากไม่ตื่นเต้นมากกว่าเฉยกันอยู่นั่นแหละ โอเคครับ ไงขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับ เดี๋ยวอีกห้านาทีเราจะเริ่มเกมการแข่งขันกันนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผม เดี๋ยว
เอาละครับ ตอนนี้นะครับ ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะครับซุปเปอร์อาดาแล้วก็ณภัทรนะครับ ก็ได้เข้าสู่การจัดทีมเรียบร้อยนะครับ
ครับผม
เวลาอีก สิบห้า วินาทีครับ เกมก็จะเริ่มขึ้นนะครับ
เดี๋ยวผมขอไล่ชื่อฝั่งอาร์เซนอลก่อนนะครับอาร์เซนอลที่เห็นเห็นมีก็
อ่านไม่ทันหรอกครับ คุณมีเวลาสิบวิอ่านทันผมกราบตีนเลยครับ
นี่อันหลักๆครับมีกาซาล่าครับกาซาล่านะมี ไอพี่กาเซียนะฮะที่ยังเห็นอยู่ตอนนี้มีปิเก้ นะครับมีบาโลเตลลี่ครับส่วนทางปารีสก็ยังมีอิบบามีลินนะเอ่อมีคริสเตียโนโรนัลโดฮะโอเค
ปรับสีเรียบร้อยครับโอเค เอาละครับตื่นเต้นเลยนะครับนับถอยหลังนะครับ
จริงๆผมก็ตื่นเต้นนะเนี่ย เออ
อ่ะจอดำแล้วนะครับสัญญาณภาพหายไปนะครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะครับ ว่าไม่จ่ายเคเบิลนะครับ ครับรอสักครู่ครับเกมกำลังจะเริ่มขึ้นครับ อ่าคิมมี่คิดว่าวันนี้ฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปครับ
เอาจริงๆนะจริงผมอยากอยู่ฝั่งอาร์เซนอลนะเออผมว่าเขา คนนี้น่าจะเทคนิคดีอ่ะเออผมผมดูจากการจัดตัวผู้เล่นแล้วก็ ผู้เล่นรายชื่อนะผมว่าน่าจะมีโอกาสอยู่วันนี้
ครับผมอ่าแล้วครับ กดกดไปเลยก็ได้ครับไม่ต้องดูครับ ภาพช้าค่อยกดครับโอเคครับเกมเริ่มแล้วครับปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเล่นก่อนนะครับ เอาละครับ เกมตั้งกันอยู่ข้างหลังนะครับซูเปอร์อาดาส่งมาตรงกลางครับ บูโน่อะไรเนี่ยครับเอาครับเริ่มทางซ้ายครับซามาโฮโลเปิดมาตรงกลางลิ้นฮุมเมลดักไว้ได้อาร์เซนอลตั้งขึ้นมาครับ คาบี้กาเซีย เปิ้ลอยู่ตรงกลางครับคาบี้กาเซียจ่ายกลับมาให้เลมี่ ออกไปขวาที่อินซีเย่นะครับ โอ้แล้วตอนนี้ทะลุขึ้นมาทางด้านขวาแล้วอาร์เซนอลเปิดเข้ามาไม่มีอะไรครับไม่ทำอะไรฝั่งปารีสแซงต์แชร์แมงไม่ได้นะครับเอาละครับแล้วสวนขึ้นมาอิบราฮิโมวิชเก็บบอลได้
ครับ
โอ้โหเบียดเขาไม่ลงจริงครับแม่แต่จ่ายพวกนี้พลาดไปครับ
เกมทั้งสองก็ยังอยู่กลางสนามนะมีการฟาวล์เกิดขึ้นครับเป็นทางด้านของปารีสทำฟาวล์ครับ
ครับอาร์เซนอลได้เตะฟรีคิกขึ้นมาครับผม เล็งอยู่ครับครับพงออกทางด้านขวามาเอาละครับแล้วโดนตัดบอลแดนกลางได้อันตรายแล้วครับอิบราฮิโมวิช โอ้จ่ายติดดื้อๆเลยครับ
โอ้โห ติดฮะอาร์เซนอลก็ยัง ตัดเกมปารีสตรงกลางได้ครับเอาลงมาเคาะกันครึ่งหลังกันตอนนี้ก็ยังมาเคาะกันอยู่
อุมเมลกับ
ดูว่าจะขึ้นเกมยังไง
ครับผมโกนูนครับ ไปมาที่ซันติกอซอล่า เย่หักเข้ากลางมาจ่ายสวยมากครับเอาละครับอันตรายแล้วครับเลมี่พลิกผ่านเข้ามาแล้วยิง
ยิงโอ้โห
โอ้โห
แหมลูกนี้เป็นการเซฟที่แบบนะอันนี้คืออาจจะช่วยชีวิตได้เลยนะเกมเนี้ยลูกนี้ถ้าเข้านี่อาจจะเป็นผลเปลี่ยนไปเลยนะ
เอาแล้วคูคิกหน้าโกยังไงโอ้โหติอาโกซิวาครับกองหลังราคาแปดแสนนะครับแย่งกันทั้งวันนะครับตัวนี้แย่งเอาไว้ได้ครับบาโลเตลลี่ครับเอียนเทพทำอะไรไม่ได้นะฮะ สวนอีกแล้วครับ
ปารีสก็ยังช่วยกันแงะออกมาได้ดีฮะจังหวะนี้
ลินครับ ส่งมาครับซาโมโฮโลครับส่งมาอิบราฮิโมวิชโอ้วิ่งหนีบอลนะครับกลัวนะครับ
อาจจะวิ่งเป็นรอหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เพื่อนจะไหลมาให้
มิยาอิจิครับแม่
วิ่งแข่ง
ซิมสันทันไหม กลับมาตั้งกันใหม่ครับโรนัลโด ดิโอโกซิลวา
มีลีลานิดๆมีลีลานิด
อ่ากรรมการมึงเนี่ยเนี่ยพักล่ำล่าลำคาญจริงๆนะครับจริงๆครับถ้า จี เอ็ม ฟีฟ่ามึงฟังอยู่มึงช่วยเอาไปแก้ด้วยนะครับกรรมการบังกูทุกวันเลยสัตว์
ๆเออ
ด่าแม่ง
แต่จริงๆมันทำให้เกมสะดุดนะเออบุกบุกไม่ต่อเนื่องนะเนี่ยเออ
โอเคครับภาคต่อครับ อย่าอย่าอย่าเพิ่งใช้อารมณ์ครับอย่าเพิ่งใช้อารมณ์นะครับ
<laughs>
เลมี่ครับออกมาด้านซ้ายครับคาบิกาเซียหักเข้ามาบาโลเตลลี่โอ้ ตอนไว้ได้ทันครับปารีส แล้วตรงกลางยังไงตะโกนว่ายิงโอ้โหตัดอีกแล้ว
ยัง ยังเซฟครับแหมประตูของปารีสนี่ วันนี้ถือว่าทำงานได้ดีนะประการหลังตัวท้ายนี่เป็น
เนี่ยครับดูครับตรงกลางของปารีส
ประตูที่แบบ
เปิดช่องมากเกินไปครับแล้วโดนยิงครับ
นี่ไง ปัดด้วยมือขวาประมาณสี่ห้าองศาครับตอนนี้แต่ที่ผมวัดเอานะ
แฟนแฟนคลับสื่อที่เข้ามาเชียร์วันนี้พิมพ์กันโอ้คีย์บอร์ดลุกเป็นไฟเลยนะครับอ่านไม่รู้เรื่องนะครับโอ้ยิงอีกแล้วครับโอ้โห
ดูตอนนี้นะเหมือนอาร์เซนอลจะทำเกมได้ดีกว่านะสำหรับ ครึ่งแรกนะฮะต้นครึ่งแรกสามสิบกว่านาทียังเป็นอาร์เซนอลที่ยังทำเกมบุกได้เรื่อยๆฮะ
ปารีสนี่ดูจะเน้นตั้งรับเป็นพิเศษนะครับแล้วรอสวนกลับนะครับอาร์เซนอลนี่ได้ยิงได้ยิงจัดๆสี่ห้าทีแล้วนะครับแต่แต่ยังไม่เป็นประตูนะครับ
แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับแอดมินเซิร์ฟเฟอร์รับๆนี่อาจจะสวนมาได้ปุ้งเดี๋ยวอาร์เซนอลอาจจะหงายได้นะเออ
ปาครับตัวโกงครับ จ่ายมาโอ้วิ่งร้อยเมตรก็ไม่ทันครับ ตั้งกันใหม่ครับแดนกลางอาร์เซนอลขึ้นใหม่แล้วโอ้โดนตัดไปครับโดครับอิบราฮิโมวิช ครับไม่ทันครับ ได้ฟาวล์ครับ
เป็นการฟาวล์ครับประมาณสัก สี่สิบห้าหลาได้มั้งเนี่ยตอนเนี้ย
คุณเอาที่ไหนมาวัดครับว่าสี่สิบห้าหลา
ผมวัดจากสายตาไงเออใช่ปะล่ะ
ครับลูกนี้ยิงเข้าคุณกุ้งบอกแจกรถครับ
จะยิงเลยหรือเปล่า
โอ้โห
นี่ไง ไอ้นอนก็
เฮียชิ
เป็นสวนมาก็ยังเป็นโรนัลโดทางฝั่งปารีสนะที่ตัดบอลไว้ได้ทางด้านกับขวาของอาร์เซนอลตอนนี้
เปิดมาก็ไม่มีอะไรครับดูจะหมดครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับเข้าสู่ทดเวลาบาดเจ็บแล้ว เรียบร้อยครับหมดครึ่งแรกครับเสมอกันไปศูนย์ศูนย์ครับปารีสแซงต์แชร์กแมงกับอาร์เซนอลครับผม
ครึ่งแรกผมว่าอาร์เซนอลยังทำเกมได้ดีกว่านะจากที่ผมดูแล้วแต่ว่าโอกาสจบสกอร์ก็ยังไม่เฉียบเฉียบคมยังยังไม่ได้ประตูจากการบุกประมาณสักสี่ห้าครั้งนะอย่างที่เห็นได้ยิงจ่อๆอะไรเงี้ย
ถ้าเปลี่ยนเป็นสกอร์แล้วสองลูกตอนนี้เกมจบไปแล้วนะครับเท่าที่ดูนะครับ
เออแต่ก็ไม่แน่นะปารีสรับรับแน่นๆอย่างเงี้ยอาจจะสวนแล้วปุ้งเดียวก็ได้อันนี้ต้องมาดูกันต่อครับว่าจะมีการเปลี่ยนนักเตะหรือเปลี่ยนแผนกันยังไงในครึ่งหลังครับ
โอ้โหมีคนเจ็บหรือเปล่าครับเตะออกให้ขอเปลี่ยนตัวนะครับ
จะเตะเอาเปลี่ยนตัวโอ้โหนี่ทีเด็ดลงมาแล้วไง
โอ้
นี่ได้เป็นทีเด็ดลงมาแล้ว
เจแจ็คบิลแชร์นะครับมานะครับโอ้โห
บิลเชียร์ป่ะฮะ
อ๋อพี่โทษโทษครับขอโทษ
แหม
ขอบคุณที่แก้ให้ครับ
เดี๋ยวมันไม่หานะต้องต้องมีคนแก้
ครับอิบราฮิโมวิชครับมาแล้วครับ ปีเก้ดักได้ครับ โอ้ลูกนี้อันตรายครับเบนเทเก้เปิดไหมบาโลเตลลี่ลูกเดียวแล้วไม่ล้ำไม่ล้ำครับไม่ล้ำล็อกยิงเรียบร้อยครับโอ้โหอาร์เซนอลขึ้นนำปารีสไปแล้วครับหนึ่งศูนย์ครับ
ล้ำไหม คุณว่าล้ำไหมไม่ล้ำครับแล้วยิง เปิด โรเตลลี่ก็
จาก บาโลเตลลี่ครับผม
เปิดประตูแรกได้แล้วนะฮะให้อาร์เซนอลตอนนี้ขึ้นนำไปหนึ่งประตูศูนย์ครับ ปารีสก็
ทีนี้ปารีส
แต่ก็ต้อง
ปารีสนะครับไปเสียบอลตรงกลางครับ
แต่ต้องเพิ่มเกมบุกขึ้นมาแล้วฮะจะคอยรับอย่างนี้ไม่ได้แล้วฮะ
เรียบร้อยครับ รองแชมป์ไม่ได้อะไรนะครับต่างกันฟ้ากับต้นตีนนะครับเพราะฉะนั้นมึงต้องเป็นแชมป์สถานเดียวนะครับสู้ๆครับอ่าเลี้ยงออกแม่งเลยครับ อย่าเพิ่งถอดใจนะครับปารีสนะครับสู้ๆครับอย่าเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ ทีมสั้นครับ โอเน่ ไปมาที่อิบราฮิโมวิช โดนตัดไปครับวิวเชียร์
ปารีสก็พยายามใช้เทคนิคส่วนตัวของ บานะฮะตอนนี้จังหวะ เข้ามาในกรอบเขตโทษก็ยังทำอะไรอาร์เซนอลไม่ได้ครับเป็นฮุมเมลครับที่มาเบียดแย่งไปได้
เย่ครับขึ้นมาทางด้านขวา บาโลเตลลี่ สวนไม่สำเร็จนะครับเตียโก้ซิวาดักไว้ได้ อิโมวิชครับศูนย์กลางของเกมลุกของปารีสเลยนะครับตอนนี้ โรนัลโดเปิดเข้ามามง ไม่
โอ้เอาละครับเกมเริ่มสนุกแล้วปารีสเหมือนจะบุกได้มากขึ้นนะครับหลังจากที่เสียประตูไปก็อยากจะทวงประตูคืนให้ได้ก่อนเก้าสิบนาทีนะฮะ
เมื่อกี้ปุ่มสี่เหลี่ยมหลุดหรือเปล่าครับปารีสโอ้โหถ้ากดแรงๆเข้าแน่ๆ
โอ้นี่ถ้าเป็นเมื่อกี้ถ้า ถ้าเป็นผมเมื่อกี้ผมหม่งนี่เรียบร้อยนะเออ
เจอกับผมไหมครับ
สักแมตช์ไหมเอออย่างเงี้ย <laughs> ไว้ไว้ก่อนไว้ก่อนอ่ะดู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 ต่อครับ
เกมผ่านมาถึงนาทีที่หกสิบหกแล้วนะครับ อาร์เซนอลนำอยู่หนึ่งเม็ดนะครับผม เกมเหนื่อยๆครับช่วงหลังอาร์เซนอลเหมือนจะเน้นการครองบอลแล้วครับ เย่ครับให้มาที่บาโลเตลลี่ ครับออกมาด้านขวาที่อินซิเย่หักเข้ากลางมาบาโลเตลลี่เบียดอินซิเย่
ปารีสยังแงะออกมาได้ครับโยนยาวมาที่อิบาก็ยังเก็บบอลได้ครับตอนนี้ทำไง
แน่นไปหมด
ไหลมาที่คริสเตียโนโรนัลโดครับ
แถวขวามาครับ โตหักกลับมาที่อิบราฮิโมวิชหลุดอ้าวหลุดหลุดยังไงกว่าจะเลี้ยวโค้ง
อ่าอย่างนี้หลุดนะ
เอาไม่ลง ยิงยิงไหมโอ้โห
ก็ยังยังไม่ได้ง้างเท้านะผมว่าใช้ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวมากเกินไปนะจริงๆลูกนี้ถ้าจ่ายเข้ามากนะนี่เผลอๆมีโอกาสได้ยิงถึงประตูนะฮะ
อ้าวเรียบโรนัลโดโคกโอ้โหโขกเบาแล้วเงินครับเช็ดยังไงเช็ดสนุกนะครับลงหลุมกลางไปเลยนะเมื่อกี้เช็ดแบบนั้นอ่ะ โรเตลลี่ครับเก็บบอลไว้ครับเพื่อนยังไม่เติมครับ โรโมโฮโลครับดักหน้า ลูกทุ่มครับเหลือสิบนาทีสุดท้ายวงเล็บนะครับในเกมนะครับ ต้องเร่งหน่อยนะครับปารีส
ปารีสก็ต้อง มีไม้เด็ดก็ต้องงัดมาแล้วนะ เดี๋ยวจะไม่ทันเก้าสิบนาทีนะฮะ
ทีมไทยลีกครับ ไทยลีก เย่ครับโอ้โหหมุนไปหมุนมาครับปวดหัวครับ ครับบาโลเตลลี่ ตรงไปครับชิงตรงกลางหลุดแล้วทางซ้ายไม่ทันครับขาสั้นนะครับ
ทันครับ
ไปต่อขามาเลยครับรอบหน้า
ดูเมื่อกี้นี่อาร์เซนอลก็ทำเกมขึ้นมาได้ ดีนะเกือบเกือบได้จะได้จบด้วยการยิงนะฮะ
ครับอิบราฮิโมวิชเอาออกทางขวาไปโรนัลโดหลุดหลุดแล้วครับหลุดแล้วยังไงลูกนี้ ส่งกลับเข้ากลางไหมไม่ได้ยิงติดซ้ำโอ้โห
โอ้โห แล้วปารีสก็ได้บุกมาเป็นพักๆนะ อย่างนี้ก็มีลุ้นครับเหลือประมาณ ที่สุดท้ายก่อนทดเวลานะครับในเกม
อ่าปารีสแย่งบอลไม่ได้ตอนนี้ดูจะมีปัญหานะครับ ตอนนี้ถ้ายิงเข้าไปก็จบครับเบนเทเก้ หักเข้ามายิงโอ้โหยิงออกครับโล่งๆโอ้โหไอเกียนยิงออกครับ
โอ้โห โอ้โห โหไม่น่าเชื่อพระเจ้า เดี๋ยวลูกนี้จริงๆยิงให้ออกในยิงง่าย ง่ายกว่ายิงเขาอย่า เออผมว่านะ
เอาละครับโอ้ดูเหมือนเกมจะจบแล้วครับอาร์เซนอลครองบอลได้ครับโอ้โหต่อบอลเหนือชั้นครับ เอาละครับบุกครั้งสุดท้ายครับของปารีสบุกครั้งสุดท้ายแล้วยังไง ต้องรีบทำเวลาแล้วครับโรนัลโดออกขวาไปถ้าไม่ได้แพ้นะครับช็อตนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับดักได้ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับหมดเวลาครับโทษไปสิบนาทีเหมือนจะไม่พอนะ
อาร์เซนอลครับ เอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผม
เออ
คว้าแชมป์ PES THAI เอฟเอคัพครั้งที่หนึ่งไปครองนะครับ
เย้ขอเสียงกองเชียร์หน่อย
ขอเสียงกองเชียร์หน่อยครับ
เออพิมพ์กันกุ๊กกักกุ๊กกักเลยนะ
กองเชียร์อยู่ไหมครับ โอเคกองเชียร์ไม่มีครับพากันอยู่สองคนจะหากองเชียร์ที่ไหน
<laughs>
ไปครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ การแข่งขันของเรานะครับทัวร์นาเมนต์ของเรานะครับเนี่ยต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ที่เข้ามาร่วมแข่งขันกันนะครับ แพ้ชนะไม่สำคัญนะครับสำคัญคือเราทุกคนเป็น เพื่อนพี่น้องในวงการเกมฟุตบอลเหมือนกันนะครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็น PES จะเป็นฟีฟ่าหรือเป็น Winning หรือจะเป็นอะไรอื่นๆนะครับอย่างล้วนนั้นเป็นเกมฟุตบอลนะครับ เราไม่แบ่งแยกครับทุกอย่างสนุกเหมือนกันได้กันหมดครับ
ครับผม วันนี้ก็ได้ผู้ชนะแล้วนะ ขอขอขออยากฟังเสียงผู้ชนะ
ครับผม
เอ่อผู้ชนะครับวันนี้มีอะไรจะแบบ จะบอกอะไรกับกองเชียร์ไหมที่แบบเขามาดูเราวันเนี้ย
โอ้ ไม่มีเลยครับเนี่ย
อ๋อหมายถึงไม่มีคำพูดหรือไม่มีกองเชียร์
มี มีมาคนหนึ่งครับหายไปไหนไปแล้ว
เอออ่ะสมมติ
อ๋อในไหนกล่าวกล่าวกับเพื่อนร่วมแข่งนัดชิงเมื่อกี้นิดนึงครับ
อ๋อครับก็ต้องไปทำกองกลางมาให้ดีหน่อยครับรั่วไปหน่อย
อ่า โอ้โหนี่เป็นการ
เดี๋ยว add ไปเลยเดี๋ยว add ไปเลย
นี่เป็น
อ่
อ่านี่
add ไปเลย
าแล้วอาดาว่าไงครับ
เป็นการข่มกันแล้วนะ
มีอะไรจะพูดถึงแชมป์บ้างครับ
อ่ะเดี๋ยว add ไปเลยครับผม
เอ่อ
เดี๋ยวแอบ
นอกรอบ
จะไฟกันอย่างเดียวเลย
ใจเย็นใจเย็น
โอเคครับ จับมือนะครับจับมือครับจบก็จบครับในเกมครับหลังจากนั้นค่อยไปแอดค่อยไปเจอกันครับ
ครับผม
ครับ
อ่า
โอเคครับผมแล้วพบกันใหม่โครงการหน้าครับวันนี้ผมและชิมมี่ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับเจอกันครับ